Bilstein นะครับแบรนด์ช่วงล่างระดับโลกที่เป็นสินค้าประเทศ Germany product ใหม่ล่าสุดเป็นรุ่น T1 นะครับสามารถปรับนุ่มแข็งได้ 10 ระดับตัวนี้ออกมาตอบโจทย์การใช้งานสำหรับคนที่ต้องการ range ในการขับขี่ที่มากขึ้น สวัสดีครับเพื่อนอยู่ดีม Racespec กับ racespecwheel เพื่อนแท้คนรักรถนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมารีวิวสินค้าที่เป็นสินค้ารถยุโรปกันบ้าง สินค้าแบรนด์นี้บอกเลยว่าเป็นช่วงล่างระดับโลกนะครับแบรนด์เยอรมันเรากำลังพูดถึงนี่แบรนด์ข้างหลังผมเลยนะครับ Bilstein นะครับแบรนด์ช่วงล่างระดับโลกแบรนด์หนึ่งที่เป็นสินค้าประเทศ Germany สำหรับ Bilstein นะครับมีหลากหลายรุ่นให้เลือกด้วยกัน แล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยจะเหมาะกับการใช้งานแบบไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปนะฮะ ก่อนอื่นเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ สาระดีๆ ให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ ใครที่สนใจ Bilstein อย่าลืมนะครับที่ Racespec มีจำหน่ายเราเป็นตัวแทน Bilstein Thailand อยากได้โช้คไปใช้งานแบบไหนก็สอบถามเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับ แต่ละรุ่นเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปนะฮะไปครับ สำหรับรีวิวในครั้งนี้นะครับผมจะเป็นการแนะนำสินค้าแต่ละตัวเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานของเพื่อนๆคนที่สนใจโช้ค Bilstein ไปใช้งานนะครับก็เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวแรกเลยนะครับ Bilstein นะครับที่มีความสูง standard นะครับหรือเป็นโช้คอัปเกรดนะครับโช้คอัปเกรดของเขาเนี่ยจะมี 2 แบบก็คือสำหรับความสูง standard ใส่ร่วมกับสปริงเดิม อีกรุ่นหนึ่งนะครับก็จะเป็นโช้คแกนสั้นสำหรับใส่สปริงโหลดนะครับสำหรับความสูง standard ก็เป็นโช้ค Bilstein B6 นะครับเป็นโช้คระบบ monotube นะครับใส่ร่วมกับสปริงเดิมไม่สามารถปรับนุ่มแข็งได้นะครับใครที่ต้องการโช้คอัปเกรดที่มีความ firm ความแน่นความกระชับยิ่งขึ้น ขับขี่ในย่านความเร็วได้ดียิ่งขึ้นนะครับ Bilstein B6 ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานครอบคลุมได้อย่างแน่นอนนะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวช่วงล่างย้วยช่วงล่างยวบยาบนะครับมีความนุ่มเกินไปต้องการช่วงล่างช่วงการโช้คที่มาเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในย่านความเร็ว แต่ไม่ต้องการโหลดนะครับคุณก็เหมาะกับ Bilstein B6 นะฮะอีกรุ่นหนึ่งของเขานะครับหลายๆคนสับสนระหว่าง Bilstein B6 นะครับกับ B8 เรากำลังจะพูดถึง Bilstein รุ่น B8 นะครับ Bilstein B8 จะเป็นโช้คแกนสั้น เพื่อรองรับกับสปริงโหลด ข้อดีของโช้คแกนสั้นนะครับแน่นอนครับ Bilstein B8 ทำมารองรับกับสปริงโหลด เพื่อให้ระยะยุบตัวของสปริงกับแกนโช้คเนี่ยสัมพันธ์กันจะไม่เกิดอาการยันอาการเด้ง นะครับเวลาเราเจอเนินเจอหลุมสั้นๆ ง่ายๆนะครับ Bilstein B6 เหมาะสำหรับสปริงเดิม Bilstein B8 เหมาะสำหรับสปริงโหลด ถ้าคุณเอา B6 ไปใส่สปริงโหลด ก็จะเกิดอาการยันนะครับอาการเด้งในย่านความเร็ว Bilstein B8 นะครับจับคู่สปริงโหลด Eibach จะกลายเป็น B12 เพราะว่าคำถามนี้ก็เจอบ่อยว่า B8 กับ B12 ต่างกันยังไง ก็คือ B8 กับ B12 นะครับมันก็คือโช้คตัวเดียวกัน แต่ B8 จะมาพร้อมสปริง ใครที่ต้องการโหลดรถก็แน่นอนครับใส่ B12 ก็สามารถโหลดรถได้นะครับ 3 ซีรีส์นี้ B6 B8 B12 ไม่สามารถปรับหนืดได้ ไม่สามารถปรับนุ่มแข็งได้เป็นโช้คระบบ monotube ใส่แล้วก็จะได้ feel นั้นก็คือเขามีการคำนวณมาแล้วว่าโอเค ใครที่ต้องการความ firm ความแน่นในย่านความเร็วที่ดียิ่งขึ้น โช้ค 3 ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานคุณได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าใครต้องการความนุ่มนวลก็อาจจะมีโช้คที่ดีกว่านี้ เพราะว่าด้วยความที่เป็นโช้ค monotube โช้คจะมีระยะยุบตัวช่วงชักที่ค่อนข้างสั้น อาจจะเจออาการดีดเด้งได้ในย่านความเร็วต่ำบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ถ้ารุ่นไหนมีช่วงล่างที่ค่อนข้างจะนุ่มเกินไปย้วยเกินไปโช้คตัวนี้ก็จะเข้ามาตอบโจทย์ แล้วก็ทำให้รถของคุณมีความ firm ความแน่นความกระชับมากขึ้นนะฮะ และเมื่อนะฮะมีโช้คที่ไม่สามารถปรับนุ่มแข็งได้ ไม่สามารถปรับสูงต่ำได้ ก็ต้องมีโช้คสตรัทปรับเกลียวสำหรับคนที่ต้องการโหลด หรือต้องการ feeling ที่หลากหลายนั่นก็คือโช้คปรับนุ่มแข็งได้ ผมจะพูดถึงตัวท็อปของเขาเลยแล้วกัน นั่นก็คือ Bilstein B16 นะครับ Bilstein B16 ก็ยังเป็นระบบ monotube อยู่นะครับโช้คสามารถปรับสูงต่ำได้รถแต่ละรุ่นปรับสูงต่ำได้ไม่เท่ากัน สามารถปรับนุ่มแข็งได้ 10 ระดับคำว่าปรับนุ่มแข็งของผมก็คือปรับ rebound ได้ 10 ระดับนะครับ คุณก็จะได้ feeling ที่หลากหลายเอาไว้ตอบโจทย์การใช้งานเฉพาะบุคคล แต่พื้นฐานของโช้ค Bilstein B16 จะเป็นโช้ค monotube นะครับเหมาะแก่การขับขี่ในย่านความเร็ว ต้องการความกระชับความแน่นนะครับ Bilstein B16 ถือว่าเป็นตัวท็อปที่สุดตัวหนึ่งในตลาดโช้ค High Performance นะครับแต่ถ้าใครที่ต้องการความนุ่มนวลมากๆขับในเมืองนะครับไม่ต้องการอาการดีดเด้งในย่านความเร็วต่ำนะครับ Bilstein B16 ก็อาจจะไม่ใช่ choice ที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะฮะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าใช้งานไม่ได้นะ ผมต้องบอกนิดนึงว่าดีกว่านี้นุ่มกว่านี้อาจจะมี แต่ firm กว่านี้แน่นกว่านี้หนึบกว่านี้ในย่านความเร็วอาจจะไม่มีแล้ว ซึ่งสนที่ราคาของ Bilstein B16 จาก 100,000 กลางๆ เหลือไม่ถึงแสนแล้วตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ ราคาค่าตัวของเขาอยู่เพียง 98,000 บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับ Product ของ Bilstein ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่ Racespec ได้นะครับ ราคาแต่ละรุ่นจะไม่เท่ากัน ราคาโช้คเปล่านะครับในช่วงนี้จริงๆอ่ะผมแจ้งราคาคร่าวๆไว้สำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการโหลดนะครับก็คือ Bilstein B6 ราคาประมาณ 38,000 บาทนะครับอันนี้เป็นเบนซ์ BM นะครับรถรุ่นอื่นอาจจะราคาแตกต่างจากนี้ อยากให้เช็คราคาทุกครั้งก่อนที่เข้ามาใช้บริการสำหรับ B12 B8 B8 จริงๆ ราคาเท่า B6 แต่ว่า B12 เนี่ยบวกสปริงโหลดเนี่ยแต่ละรุ่นราคาไม่เท่ากัน ขับรถรุ่นไหนอยู่ก็ นะครับ แอดไลน์มาคุยกัน หรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ และอีกหนึ่ง product ใหม่ในปี 2021 นี้นะครับสำหรับ Bilstein นะครับช่วงล่างระดับโลกจาก Germany เขาออก product ใหม่นั่นก็คือเป็นโช้คระบบ Twin Tube แน่นอนสายนุ่มนวลนะครับก็จะรู้จักโช้ค Twin Tube อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นโช้คที่มีความละมุนความนุ่มค่อนข้างสูงสำหรับคนที่ชอบโช้คแนว street use ใช้งานในประจำวันนะครับไม่ได้เป็นคนที่ขับขี่เร็วมาก ไม่ได้หมายความว่าขับขี่เร็วไม่ได้ขับขี่เร็วได้ แต่นะครับในย่านความเร็วต่ำก็จะนุ่มกว่าโช้คระบบ mono ซึ่งระบบ monotube เนี่ยเป็นโช้คที่ Bilstein เขาผลิตมาแล้วเขาสร้างชื่อมาของเขาอยู่แล้ว แต่ว่าเขาก็คงเล็งเห็นนะครับว่าในช่วงหลังนะครับสำหรับโช้ค Twin Tube ก็เป็นที่ต้องการของตลาดเขาก็เลยออก Product ใหม่มา แต่ว่า Product ใหม่เนี่ยนะฮะอาจจะยังไม่ได้ครอบคลุมรถทุกรุ่นนะครับ มีให้เลือกแล้วสำหรับรถ 1 รุ่นก็คือ BMW Series 3 G20 นะครับ รหัสตัวถัง G20 โฉมปัจจุบัน มีรุ่น Evo Evo S ก็สำหรับ G20 นะครับ 320D นะครับ ก็เป็นตัวดีเซล หรือ 330i นะครับ เป็นตัวเบนซินนะครับ ตัวนำเข้านะครับ ตัวนี้นะครับช่วงล่างของเขาจะไม่มีระบบไฟฟ้าก็คือเป็นไม่มีระบบ Adaptive M นะครับ ก็แน่นอนครับ พอไม่มีระบบพวกนี้นะครับ Evo S สามารถใส่เข้าไปแล้วก็รับรู้ได้ทันทีว่าโช้คจะนุ่มนวลขึ้นละมุนขึ้นขับขี่ในย่านความเร็วต่ำได้ดีขึ้น เพราะว่าใครขับซีรีส์3ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าช่วงล่างของ G20 เนี่ยนะฮะค่อนข้างจะแข็งกระด้างพอสมควรสำหรับช่วงล่าง M Sport เดิมจากโรงงาน ส่วนใครที่ขับตัว E อยู่นะครับตัว 330e นะครับก็จะมีอีกรุ่นให้เล่นกันก็คือเป็นตัว Evo SE นะครับตัวนี้ก็สามารถใช้ร่วมกับระบบไฟฟ้าเดิมได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณก็จะไม่สูญเสียนะครับระบบที่ช่วงล่างเดิมที่โรงงานเขาให้มานะครับสำหรับส่วนที่ราคานะครับผมก็จะขึ้นไว้ให้นะครับสำหรับ Evo S แล้วก็ Evo SE ว่าราคาเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ product ใหม่ล่าสุดล่าสุดเลยตอนทำคลิปอยู่เนี่ยนะฮะของยังไม่เข้า แต่ว่าเขาเริ่มโปรโมทกันแล้วสำหรับ product ใหม่โช้ค Twin Tube ที่ปรับนุ่มแข็งได้ด้วย เพราะว่า Evo S กับ Evo SE ไม่สามารถปรับนุ่มแข็งได้นะครับ แต่จะมีรุ่นใหม่ล่าสุดออกมาก็คือเป็นรุ่น T1 นะครับ สามารถปรับนุ่มแข็งได้ 10 ระดับ ตัวนี้นะฮะทาง Germany นะครับเขาบอกมาแล้วว่าการปรับนุ่มแข็งของเขา 10 ระดับเนี่ยนะฮะจะมีผลทั้งตอน bump แล้วก็ rebound ให้สัมพันธ์กันโช้คระบบ Twin Tube ก็ยังคงให้ความนุ่มนวลสูง ปรับนุ่มแข็งได้อีก 10 ระดับตัวนี้ออกมาตอบโจทย์การใช้งานสำหรับคนที่ต้องการ range ในการขับขี่ที่มากขึ้นรายละเอียดในการขับขี่ที่หลากหลายขึ้นนะครับ ราคานะครับตัวนี้อยู่ที่ 98,000 บาท ใครที่สนใจโช้คตัวนี้สำหรับคนที่ขับ BMW Series 3 G20 อยู่ ก็สามารถจับจองได้แล้วที่ Racespec วันนี้นะครับ ของล็อตแรกเนี่ยน่าจะเข้าช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ คือในช่วงที่ผมทำคลิปอยู่นะครับ ใครที่สนใจสินค้าดีๆ แบรนด์ระดับโลกอย่าง Bilstein ก็ติดต่อสอบถามได้ที่ Racespec แน่นอนครับ เรามีสินค้าดีๆนะครับมาให้เพื่อนได้จับจองกัน มีบริการดีๆ มีมาตรฐานดีๆ ไว้รองรับเพื่อนๆทั้ง 2 สาขาศรีนครินทร์และก็พระราม2นะครับ คลิปหน้าผมจะพามารีวิวสินค้าอะไรอีก จะพามาแนะนำสินค้าอะไรอีก ก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ทุกช่องทางนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คิดจะแต่งรถคิดถึง Racespec ครับ ขอบคุณครับ